มองต่างอย่างมีธรรม
มีอยู่คนหนึ่งครับเขาทำบุญแบบถวายชีวิตมากเลยนะครับแล้วก็กรณีเดียวกันครับเขาก็ทำบาปไปด้วยด้วยการคดโกงเงินคนแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการทำบุญเนี่ยสามารถ ลดละบาปของเขาได้หรือเปล่าครับพระอาจารย์
ใครก็ตามที่ทำบาปเอาไว้มาก แล้วอยากจะละบาปนั้นจึงหันมาทำบุญแบบทุ่มเทชีวิตจิตใจถามว่าได้บุญหรือไม่ คำตอบก็คือได้เหมือนกัน แต่ก็คงได้ไม่เต็มร้อย เพราะอะไร เพราะว่าบุญที่เขาทำนั้นก็จะถูกหารด้วยบาปที่เขาทำเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามคนที่ทำบาปและอยากจะทำบุญก็ยังดีกว่าคนที่ทำบาปและไม่เคยคิดจะทำบุญเลยในชีวิตนี้ พระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่าหากเราเคยทำบาปแล้วเราไม่ประมาทหันมาทำบุญในภายหลัง บุญของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราไม่ทำบาปเพิ่ม วันหนึ่งบุญนั้นก็จะมากเกินกว่าที่บาปนั้นจะตามมาทัน ฉะนั้นใครที่เคยทำบาปแล้วเลิกเสียได้หันมาทำบุญ อย่างน้อยที่สุดก็นับว่าเป็นคนที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท